บาท
ใช
แต่ราคานะครับอาจจะผิดพลาดกันตามแล้วแต่บุคคล
่
ครับผม
ใช่เพราะว่า
บางคนมีโค้ด
ใช่บางคนมีบางคนไม่มี
ใช่ครับ
ก็ลองดู
ใครมียิ่งมีโค้ดนะครับใช้ได้เลยจะยิ่งถูกนะครับเพราะว่าบางคนก็กดได้ 1,750 บางคนก็กดได้
Background เหมือน
1,800 นะครับ
background เหมือน rerun
background เหมือน rerun
อ๋อเหรอ
อันที่ตีเบา
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรโอเค
ลุยเลยครับ
ทุกคนงั้นกดไปก่อนใครที่เปิดใจอยากให้เป็น10ห่อก่อนก็ได้ราคา450
ครับผม
บาทแต่หนูบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าใครกด10ห่อไปวันนี้ยังไงก็ต้องกลับมา
ครับ
สั่งซ้ำอยู่แล้วเพราะว่า มันคุณภาพมันสูงจริงๆ
ครับเขาบอกว่า
แล้วเขาให้เยอะนะ250 ml
อีกหน่อยครับเขาบอกขอดูสินค้าชัดๆนิดนึงนะครับผมมาเลยฮะอันนี้คือสินค้านะครับผม นี่คือสินค้านะครับใหญ่นะครับใหญ่นะทุกคนเห็นไหมใหญ่นะใหญ่ใหญ่ใหญ่
250 ml ทุกคนแล้วไม่ใช่เป็นแบบว่าแบบตัดที่แบบว่ากลัวหกด้วยเวลาที่เราวางไว้อย่างนี้มีฝาให้มีฝาหมุนเกลียวให้แบบนี้นะทุกคนเวลาเรา
ถูกต้อง ใช่
พกพาสะดวก
เปิ ดใช้แล้วปุ๊บเราหมุนเกลียวแล้วก็วางได้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวหกไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นซองแบบนี้เราตัดแบบนี้
ใช่ครับผม ใช่
แล้วเอาวางไว้บางครั้งบางทีอะไรไปดันนิดนึงก็หกแล้ว
หก หมดแล้วนะครับผม
นะครับ
อันนี้คือลักษณะหรือว่าทุกอย่างสิ่งของเขาใช้มาให้สะดวกจริงๆนะครับสะดวกในการ ใช้งานและสะดวกในการจัดเก็บด้วยนะครับ
และที่สำคัญนะครับซักได้ทั้งมือแล้วก็ซักเครื่องได้
ใช่ ใช่
สะดวกสบายมากๆเอาที่แบบว่าแล้วแต่
สะดวก
สะดวกเลยว่าอยากถนัดซักแบบไหนใช้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ผ้าสีผ้าขาวใช้ได้หมด
ครับ
แล้วก็มีกลิ่นที่หอม
ใช่
ใช่
ไม่แสบจมูก
อืม
กลิ่นหอมกลิ่นดอกไม้
ลาเวนเดอร์
อืม
ใช่
ลาเวนเดอร์
แต่ดีนะเพราะว่าเขาทำแบบอย่างเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยเห็นนะที่เขาทำแบบอย่างเงี้ย
ปกติก็จะเป็นถุงยาวๆ
อ่า
แล้วตัดแล้วก็ต้องเอา
แล้วก็ อะไรกิฟ
ยางมามัดไว้
กิฟเหน็บไว้อย่างนี้
อืม
ใช่
กิฟเหน็บไว้อย่างนี้แล้วก็เหน็บไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้มัน
แต่อันนี้คือสะดวกเลยครับเป็นฝาเกลียวนะครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่
อืม
ทุกวันนี้แม่ก็ทำ
อืม
แม่คะแม่เราก็ทำ
เดี๋ยวซื้อไปฝากแม่
แบบว่า ปุ๊บอย่างนี้ใช่ป่ะ
โอเคได้เลย
แล้วแม่ก็ม้วนอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็กิฟติดปุ๊บ
ใช่
อืม
แต่อันนี้คือมิสซิสวาวออวาวนี่คือสุดยอดมากๆทำมาสะดวกสบายต่อผู้ใช้
ครับ
ตะกร้าขึ้นแล
โอ้ย
โอ้ย
้วเย
ตะกร้ามาแล้วโอ้้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตะกร้าจ๋าเราดีใจมากได้เจอเธอ
40
นะครับผม
ทุกคนตะกร้ามาแล้วตอนนี้แต่ว่าจะเป็น1ถุง
330 10 ซอง 10 ซองตอนนี้ได้330รีบกดเลยครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้น10ซอง330รีบกดเลยครับทุกคน330 บาทรีบกดกันเลยครับตอนนี้
ตะกร้ามาแล้วตะกร้ามาแล้ว
10 ซอง10ซองเอาเลยเดี๋ยวคูปองจะหมดนะทุกคนนะ
ทุกคนครับตอนนี้
ได้330เนาะไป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 ทุกคนไปเลยครับไปเลยไปเลย211แล้วครับผม
ทุกคนครับ ปิวอีกนะครับ
ครับผม
มาครับ
ตอนนี้536แล้วครับผม เฮ้ยผมว่าระบบของ3นอหรือว่าระบบนุ่นเนตรหรือว่าระบบกฤษดาเนี่ยสามารถขึ้นฮอต999บวกบวกได้ภายใน5ทีจริงๆนะเนี่ย
จริงเหรอ
คือของจริงนะ
เราก็อยากเห็นเหมือนกันนะ
อยากเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเราขอโชว์สินค้าชัดๆเลยครับว่า ของเขาดีแค่ไหนซูมเลยครับผมมาเลยฮะขอโชว์สินค้าชัดๆหน่อยครับผม จัดเลยครับจัดการเลยครับพี่ชาย
เออ
684แล้วครับผม ตอนนี้
330
ขอจะหมดแล้วทุกคน330นะครับ 330
โอ้ยทุกคน โค้ดจะหมดแล้วเร็วๆ
ตอนนี้
730
730ครับผม
แฟนคลับลิเกโอป้าครับตอนนี้คุณต้องกดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวคุณอดนะ กดไม่ทันเขาจบเลยนะครับวันนี้
ใช่ใช่ใช่
รีบเลยรีบเลยทุกคนสำหรับแฟนคลับลิเกโอป้านะครับก็อยากให้เอาของดีไปใช้กันในราคาถูกมากนะครับวันนี้
ครับผม
และยังได้เป็น มีสิทธิ์รับ ของรางวัลดีๆจากเรา
ถูกต้องครับผม
ใช่ ท้ายไลฟ์เดี๋ยวบอสบอมจัดโทรศัพท์ให้หนึ่งเครื่อง
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจับลาเบลชื่อขึ้นมา
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นคนโทรไปกันเอง
เราโทรไปเลยโทรเลย
โอ้ยโทรเลยเหรอ
โทรหาเลย
แต่ว่าตอนนี้919แล้วครับผม
เย้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ตอนนี้อยากทราบว่าเรา กี่บ้านแล้วเราถึงเป้าหมายของเราหรือยัง
ที่ยืนยัน
ที่ยืนยันตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับทั้งสองตะกร้า ว่าไปถึงไหนแล้ว
ก่อนจะอัปเดตล่าสุด999บวกๆไปแล้วครับผม
99บวกแล้วตะกร้าเรานะครับ ทุกคนรีบกดนะ
สุดยอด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 มากนี่ตัวนี้เลย
ยืนยันก่อนยืนยันก่อน
นี่รีบกดเลยนะทุกคนก่อนตะกร้าจะไปไหนอีกนะเดี๋ยวกดลำบากรีบกด
ยืนยัน
ใช่ใช่ใช่กดเลยกดเลยกดเลยอย่าไปรอช้า
ตอนนี้เร็ว
สาม
ทุกคนนะตอนนี้ 1,000 กว่าบ้านแล้วน้องนุ่นบอกว่าจะวิ่งนะครับไปได้เลย
ครับ เอ้ย2,500เดี๋ยววิ่งด้วยกัน
2,500 ตอนนี้พันกว่าบ้านนี่เท่าไหร่ฮะ
2,500วิ่งด้วยกันทั้ง3 คน
พันกว่าพันกว่า
พันกว่านี้เท่าไหร่แล้ว เฮ้ย
ยัง นี่ เดี๋ยววิ่งด้วย มา เราพร้อมอยู่แล้ว อันนี้เราคือตะกร้าอะไรกันอยู่อะ
ตอนนี้คือเป็นตะกร้
ตะกร้าอะไรกันอยู่
ารวมครับผม
ตะกร้ารวมตะกร้ารวมเราสามารถ
ตะกร้ารวม
อ๋อเลือกได้เลือกในตะกร้าได้เลยใช่ไหมโอเค
ตะกร้ารวมจะเริ่มต้นที่ตั้งแต่ราคา1ถุง49 บาทนะครับแต่ถ้า1ถุง49 บาทค่าส่ง30 บาทนะจ๊ะ3ถุง140 บาทค่าส่งก็30 บาทแต่ถ้า
10 ถุง
10ถุง450 บาทเหลือ
4
330 บาท
เว้ย
จริงๆและส่งฟรีด้วยแล้วก็รับสิทธิ์เป็นตัวแทนด้วย
โอ้
โอ้
เอาจริงๆนะคนน่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบอะ
เอาสิ
ครั้งเดียวแล้วจบนึกออกไหม
อืม
อีกนานกว่าจะแบบว่าจะหมดแล้วก็ค่อยมาใหม่อะไรเงี้ยก็ซื้อเป็นลังไปเลยดีกว่าเอาเป็นลังไปเลยดีกว่าจบ
อืม หอม หอมมาก
ใช่ค่ะ
ผมเป็นคนชอบดมน้ำยาซักผ้า ชอบหอม และคนที่สั่งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม999บวกบวกนะครับผมช่วยกดยืนยั่นกันด้วยนะครับผมสั่งแล้วกดยืนยันกันด้วยครับกดยืนยันไปเลยนะเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากด้วย
ใช แต่ปลายทางอยากแจ้งให้ทราบคือบางคนปล่อยของตีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อปล่อยของตีกลับมา
ก็เลยอยากให้ยืนยันแบบว่ายืนยันแล้วถ้าใครสะดวกชำระเลยก็ชำระแต่ว่าถ้าใครแบบว่า ปลายทาง
ครับ
แล้วรอรับตลอดก็โอเค
ครับผม
ทำดีทำถึง เนี่ยแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ตอนนี้นะครับนี่ก็พยายามประคองช่องก่อน
อืม
ประคองช่องก่อนตอนนี้
เพราะว่าอยากให้เห็นสินค้าชัดๆนะครับผมก็จะพยายามถือไว้
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวต่อหาว่าเราเป็นรีรันอีก
ใช่
ใช่
นะครับ
งั้นขออนุญาตกล้องที่ตัวแคบนะครับแคบที่นุก่อนเลยนะครับนุกับนุ่นก่อนเลย
นี่คุณพูดไป
พูดไป
หนึ่งห่อ
อ้าว
หนึ่งห่อราคาปกติ159
มา
บาทแต่ว่าวันนี้เอาไปเลย1ห่อ49 บาท
โอ้โห
3ถุง3ถุงในราคา140 บาท
อ่าฮะ
10 ถุง ในราคา450 บาทแต่กดตอนนี้330 บาท
โอ้โห
อ่าฮะส่งฟรี
ส่งฟรีแล้วรับสิทธิ์เป็นตัวแทนได้ด้วย
โอ้โห
แล้วถ้ายกลังอ่ะ
ยกลัง50ห่อ
50 ห่อ
50ห่อจริงๆแล้วราคาประมาณโอ้เยอะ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 อยู่เยอะอยู่50
เยอะอยู่เยอะ
2,000
ห่อ แต่ว่าวันนี้เอาไปเลย
โอ้เยอะเลย
2,050 บาท
โอ้โห
โอ้โห
ง่ายๆ
โอ้นี่แล้วนี่ผมมีอย่างที่บอกนะว่า จริงเหรอเดี๋ยวกันนะครับหนึ่งลังเนี่ยมันซักผ้าได้มากถึง 7,500 ชิ้นเลยนะครับ
โอ้โหกี่เดือนวะนะ
โอ้โหจริงปะเนี่ย
กี่เดือนวะนะ
จริงที่เขาเขียนไว้เนี่ย
กี่เดือนเหรอ
นี่นะหนึ่งลังอ่ะซักผ้าได้ 7,500 ชิ้นอ่ะ โอ้โห
และที่สำคัญนะมีนี่
ใครที่ยกลังไปเดี๋ยวเราจะจับลาเบลมา1ใบ
อืม อืม
มีเสื้อ ให้ด้วย มีเสื้อให้ด้วยพร้อมลายเซ็นของกฤษดา ของรุ่งฟ้า
ครับ
ของนุ่นเนตร
อือฮึ
โอเคนะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
มันร้องเพลงได้เนี่ย
จริงปะ
ร้องเพลงโอมได้
อ่ะ
เออ แต่ว่ามันโอมแทนเราได้
เตรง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  จะเป่าค่ะจะเฮ้ยได้จริงว่ะ
จริงปะ
มีต่อได้ด้วยนั่นอะ
มันแทนโอมไงแทนโอมไง
มีความรู้สึกว่าเหมือนโอม
เหมือนโอม
โอมให้มันหายไปเถอะไป
<laughs>
เอามาเล่นทำไม